เราย้อนแสง
เออผมหนู
นะพร้อมจ้า3 2 1 3 2 1 ชื่อ ดี ปกติมีฝั่งประจำไหมซ้ายขวา
ฝั่งนี้ค่ะ
ฝั่งนี้เนาะโอเคขยับมาอีกนิด ร้อนเว้ย โอเค นะคะ3 2 1 3 2 1นี่ขอใช้
อย่ามองเขิน
3 2 1
ปิดตามองทำมือยังไงดีล่ะ
ตัวเองเฉียงตัวไปทางนี้3 2 1ดี
ท่าเดิมๆแฮะ
ดีเออดี ดีค่ะ ขอมือขวาเหมือนจับโบจับโบ เออนั่นแหละ
ข้างเดียวเหรอคะ
ข้างเดียวเฉียงตัวไปทางนี้เออเนี่ย3 2 1นั่นแหละดีดี โอเคกอดอกกอดอก3 2 1
นี่พี่ ทำตามทำตาม
ดี ขอเหมือนผูกโบ feel ผูกโบแบบ3 2 1เจ็บแล้วหันหน้ามา ยิ้ม
ทำไมโบแปลกๆไม่แปลกนะคือว่าดีเลยล่ะทำตามพี่
ดี ดี ดีค่ะเฉียงตัวไปทางนี้มือจับซอกคอ คอ
อย่างนี้เหรอคะ
อ่ะ พี่กดลงนะ3 2 1หันหน้ามาครับ ดีค่ะ
ถ่ายก่อนไหมสายฟ้าไม่เอา
ขอตัวสีดิ เสร็จละ3 2 1ลืมตามองกล้องครับ เฉียงตัวไปทางนี้ที
กระจกอยู่ไหนพี่ขอดู
3 2 1เอามือลดลงมานิดนึง โอเค3 2 1มองกล้องนะ เรียบร้อย ฝั่งไหนประจำไหม โอเคเดี๋ยวเฉียงตัวมาทางนี้โอเคดี ใช้ระยะ70นะพร้อมจ้า3 2 1ดี ดีครับ กอดอก กอดอกสิ3 2 1ดี ดี3 2 1มองกล้องหน่อยค่ะดีครับ5 5 บาท3 2 1ดีครับ ตัว4ที3 2 1เอียงหัวไปทางนี้ เออระบิดตัวทางนี้ พร้อมจ้า3 2 1ตัวเล็กตัวเล็กสิตัวเล็กตัวเล็ก3 2 1ยิ้มยิ้มเห็นฟันนิดนึง โอเคครับ ถ่ายไปหน่อยนึงถ่ายไปอีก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 โอเคบิดตัวเล็กน้อยโอเคพอแล้ว ลงนะ3 2 1ดี จ้า3 2 1 นี่ ลองถืออย่างนี้แหละ แล้วก็เอาไปเป็นฝั่งนู้น เหมือนผ้า ดีครับ แบบแนวนอนอย่างนี้สิ เอ๊ะนั่นแหละ3 2 1ขอลองเปลี่ยนเป็นฝั่งนี้เอียงไปฝั่งนี้ โอเค ดี คือ3 2 1ดีค่ะ3 2 1มือไปทางนู้นสิ ดี มองกล้องหน่อยสิ ดีค่ะ มา พี่ว่าได้แล้ว โอ้สองอันเลยเหรอ
ให้ยืมค่ะ
ไปเอาลมแบบ ลมพัดลมมานั้นไหมวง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 อย่างเงี้ย มา
ตรงไหนดีคะ
กันนะเดี๋ยวกันนะ
ไม่หายร้อนนะคะ ยังร้อนอยู่
ตัวเองลองนั่งตรงนี้ดิ
นั่งตรงนี้เลยเหรอคะ
เออ ใช่
อย่ามา
3 2 1พี่ว่าฝั่งนี้ดีกว่า เพราะหน้าตัวเองฝั่งนู้นใช่ไหม โอเค พอลองนั่งไป3 2 1ดี
ดารา
ดี
ให้หนูดูตัวเล็กๆ
ลอง มันข้ามไปยังไงอ่ะ
หนูเคยไปกับเพื่อน
ไปดิไปดิ
ข้ามไปนี่เหรอ
ลองอยู่ตรงนี้ดิ อันนี้เห็นเท้าเต็มตัวนะ
สวยใหญ่นะคะพี่ นึกว่าอุดที่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว 3 2 1ดี เอามือจับแถวเข็มขัด3 2 1บิดตัวเล็กน้อย ดี
อุ้ยเราเอานั่งก่อน
3 2 1ดีค่ะ เฉียงตัวนิดนึง3 2 1ดีนั่นแหละสวยดีมาก ดี ยกขาข้างหนึ่ง3 2 1ฝั่งโน้นฝั่ง ดีครับ ตัวเองเอามือไว้อย่างนี้ดิปึ๊บ นั่นแหละ ทำนะ มองกล้องหน่อย หันตัวไปทางนี้นิดนึงหันตัวมาบิดตัวมา มือไพ่หลังสองข้าง3 2ปล่อยลมพัดไปเลย ปล่อยลมพัดไปเลย3 2 1มือแตะหน้าผาก แตะบนหัวไปเลย
อย่างนี้เลยเหรอคะ
นั่นน่ะตัวเล็กมองกล้องพี่หน่อย มันเปิดผมมันเหม่อไปทางนี้เออ เอาไว้นี่จึ๊บเราเหม่อไปทางนี้เออเนี่ยมองกล้องมาน่ารักน่ารักใสๆได้
ตรงนั้นก็ได้ค่ะ
ตรงนี้แหละพี่ชอบร้อนๆ
เลยเหรอ
<coughs> เลยค่ะ โอเค ขอสลับข้างมาข้างนี้สิโอเค3 2 1เอาไว้ตรงตาดิ มองกล้องพี่หน่อย ดี โอเค ค้างไว้นะ ดี วางแขนนี้ดิสองข้างเออนั่นแหละ3 2 1ลองเตะขาไปตรงๆเรียบไปเลยเออ3 2 1มือขวาแตะขึ้นไปบนฟ้าเลยปึ๊บ3 2 1หันหน้ามา เรียบร้อย เป็นไหมถอยไปอีกนิดนึง โอเค3 2 1
ขอเลีย
มาทางนี้หมุนตัวมาปิดตัวแรกมาเออ กอดอกหน่อย กอดอกกอดอกหนึ่งดี
เตะ
3 2 1ตัวสี่มาดิ ไปฝั่งนู้น เออ3 2 1ดี โอเคมือจับโบ มือจับโบ3 2 1มือไปทางนี้ โอเคดียิ้มยิ้มให้กล้องหน่อย3 2 1ดีครับ มือไปสิ ดีครับมองกล้องทีนึง ยิ้มสวย มองกล้องพี่หน่อยค่ะ เอามือฝั่งนั้นมาจับซอกคอไว้ เออ3 2 1มือแบบนี้3 2 1ดี กอดอกสิ
ฮะ
กอดอก
กูเห็นรูปตัวเองแล้วอ้วน
3 2 1มือเอยเฉียงตัวไปทางนี้ บิดตัวเล็กน้อยโอเคหันหน้ามา ดีค่ะ ดี เฉียงตัวเล็กน้อย เออนั่นแหละ3 2 1ดี มือไปทางนั้นเออดีค่ะ มือไว้มือไว้ หันหน้ามาหาพี่หน่อย ดี
มึงกี่โมงแล้วว่า แผนจะหมดแล้ว
3 2 1
ก็ยายมีมาแล้วไม่ใช่
ดี มือไพ่หลังสี ดีค่ะ ดี เปิดผม เอามือเปิดผม เออน่ะ มือกล้องมา ดี ลองเอา มือฝั่งโน้นเล่นกับโบ ดี หันหน้ามา ยิ้ม โอเค ปิดตัวอีกนิดนึง มือจับซอกคอให้หน่อย ฝั่งนี้ เอียงคอไปทางนี้ เอียงคอไปทางนี้ เอียงหัว เออ เอียงตัวมา เอียงตัวมา ค้างไว้นะ3 2 1 ดี สวย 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 มือจับแถวกรอบหน้าสิ ปึ๊บ จากนั้น 3 2 1 ดี กอดอกอีกทีนึงครับ กอดอกหน่อย กอดอกนิดนึง
อะไรนะ
กอดอก 3 2 1 ตัวเล็ก
กอดอก
ตัวเล็กดิ 3 2 1 ดี มองหน้ากล้องมา โอเค ทีนี้ <coughs> ขอท่าวัยรุ่นดิ ท่ามือ นิ้วมา โอ้ยเยี่ยมนิ้วล็อก
เงียว อะไรวัยรุ่นอย่างนี้ครับ วัยรุ่นอย่างนี้ครับวัยรุ่น
เออ มา 3 2 1 หัวยุ่งแล้ว
ลิ้นด้วยลิ้นด้วย
<laughs> มา
มีมือไม่มีลิ้นได้ไงวะ
เอ อ ลิ้นเคี้ยวมาให้หมด ลิ้นเคี้ยวตามมาให้หมด อ้าว โดนบิ้วเลย หลุดเลยทีนี้
ยา
3 2 1 เจ็บ ไงหน้าขึ้น
ถ้าวัยรุ่น
ดี มาทางนี้ เจ็บ เอานิ้วมา นิ้วเล่นท่านิ้วได้เยอะ มันมีเยอะมากเลย 2 นิ้ว
นิ้ว
1 ดี
หมายความว่าไง
รูปเธอเยอะสุดตอนเนี้ย
โอ๊ย
ดี
เจ็บเธอ
เจ็บ 3 2 1
อะไรเนี่ย ชูเลย5 นิ้วสองข้าง
3 2 1 เอาไว้ที่ตา
ขอเพลง
เออ โอเคดิ
พี่เขาบอก
ดี ขาวโบ๊ะ
ว่าหน้าหนู
ผิวอ่ะคนละโทนเลยเห็นไหม
ไงล่ะ แต่ง
3 2 1 ดี 3 2 1 ดีครับ
ลิกเกอรี่ ก็กูอยากได้รูปแบบสั่น
ลองหลังชนกันดิ
เดี๋ยวอีกนึงนะมันต้องบอกว่ามีแม่จะมีโต๊ะข้าว ขอยืนน้อง
หันหน้ามา
ออกค่ะมึงขนาดกูไม่เห็นหน้ามึงนะ
<coughs> ดีค่ะ
ไม่ใช่ว่ะเราหันหลังใส่กันอะไม่ใช่เราเลยว่ะ
เรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ
5,000เฮ้ยมันมีอีกมุมหนึ่งนี่มุมนี้ มุมเก้าอี้นี่ เก้าอี้ เออ ได้นิดนึง เออไหน3 2 1ดี เอาแขนเนี้ยพาดไปอย่างเงี้ยฝั่งโน้นเหมือนเล่นกับผมไป สวยๆมือนั่นแหละดีคิ้ว หันหน้ามองกล้องบ้าง3 2 1เรียบร้อยสวย มองไปทางนี้ สวยสวย <coughs> เดี๋ยวก่อนนะเต็งป้ายผมนะครับ นั่นแหละนั่นแหละม้วนฝั่งนั้นน่ะถูกแล้วแล้วมือไปทางนี้เดี๋ยวพี่จะเรียก หันหน้ามา ลองพาดไปอย่างนี้ตรงๆหาพี่ มาพี่พาด มือมา มาพี่เออ3 2 1 <coughs> ลองกอด กอดดิ เตะใช่
อย่างนี้เหรอคะ
ย่อนิดนึง3 2เอามือเล่นกับสายตาดิ แบบเอามือแบบเล่น แถวแถวตา ผ้าอย่างนี้เดียว3 2 1ลองสองข้างดิ ชิป3 2 1ดี มองไปทางนี้ หันหน้ามาพี่หน่อย โอเค เรียบร้อย แค่นี้ เป็นนะ พาดไปเอามือวางเออ3 2 1 3 2 1เอามือจีบกันตรงนี้เออนั่นแหละ เอามือมาสองข้างนั่นแหละ ดีค่ะ มือ หน่อย มือไป เออมือบ้างอะไรบ้าง เอามือฝั่งเนี้ยจับมา โอเคดี3 2 1ดีน่ารัก
ตากล้องรอก่อน บอกแล้ว
ดี
ได้ยินไหมคะได้ยินไหมคะ
ขอวางไว้เออนั่นแหละดี
เกินนะแล้วอ่ะ
3 2 1มือฝั่งนู้นเอื้อมไปจับโบแถวโบหน่อยเออนั่นแหละ
วิวกับร่างทายแล้วคนเผื่อเวลาเหอะ
นั่นแหละ เอามือนี้แตะไปตรงฝั่งนี้ มือนี้ แตะนี้อันนั้นขึ้นไปเหมือนเดิม3 2 1ดีครับ เออถอยไปอีก ตัวเธอเก่งอ่ะ เออนั่นแหละ3 2 1ดี ดีค่ะ มือไปข้างหน้าที สวย ยิ้มมาให้พี่หน่อย กดลงนะ3 2 1ขอมือนี่นะ มือนี่นะ เท้าค้างไว้ เออ ดี ดีครับ มือฝั่งนั้นเหมือนเปิดผมไปนิดนึง เออ ใช่ มือไปทางนี้ หันตัวไปทางนี้ เออ นั่นแหละ3 2 1 thank you อ่ะ เอามือฝั่งนี้เท้าไว้เหมือนเดิม ดี เรียบร้อยครับ เป้า เสร็จแล้ว